เป็นอันว่าเราได้รับทราบพร้อมกันแล้วนะครับว่าพรีเซนเตอร์ของยาสีฟัน BOOM นั่นก็คือคุณกันกันตถาวรนั่นเองนะครับโหเอาจริงๆแล้วนี่ก็กว่าจะได้คิวเขามามันยากพอสมควรเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าถ่ายรายการก็เยอะแล้วก็คนนี้ก็ยุ่งมากๆเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวพูดคุยกับเขากันดีกว่าเดี๋ยวรอเขาออกจากห้องแต่งตัวก่อนแล้วกันนะครับอ้าวคุณกันมาพอดีเลยมาขอสัมภาษณ์หน่อยเชิญครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างตอนที่ผมได้ติดต่อคุณไปนะครับว่าให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของยาสีฟัน BOOM ครับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของบริษัท The iCon Group นั่นเองครับรู้สึกไงบ้างครับโอ้จริงๆไม่ยากหรอกครับก็อย่างที่เห็นครับก็สุดท้ายก็มารับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับยาสีฟัน BOOM แล้วนะครับของบริษัท The iCon Group ครับตอนนี้ผมติดต่อนี้ติดต่อยากเหมือนกันนะสาเหตุไหนที่มันทำให้คุณตัดสินใจรับเป็นพรีเซนเตอร์ของยาสีฟัน BOOM เลยโอ้จริงๆแล้วก็ตั้งแต่คุณกันได้ติดต่อผมมาว่าเป็นบริษัท The iCon Group ตัดสินใจเอาไว้ในใจแล้วครับว่ารับเป็นพรีเซนเตอร์ให้แน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์แน่นอนว่ามันต้องดีมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็บริษัทก็คือมีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ทำเพื่อผู้บริโภคอย่างแท้จริงด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท The iCon Group นะครับยาสีฟัน BOOM นั่นเองนะฮะมีฟลูออไรด์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ครับนอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยอีกแปดชนิดรับรองได้เลยว่าดีจริงๆนี่เป็นนวัตกรรมที่ทางบริษัท The iCon Group อย่างที่คุณได้บอกไปก็น่าจะคิดค้นกันใช้ระยะเวลานานพอสมควรทีเดียวกว่าจะออกมาเป็น product ที่น่าเชื่อถือแบบนี้ครับถือว่าเป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของบริษัท The iCon Group นั่นเองนะครับเอาสั้นๆง่ายๆก่อนละกันอยากให้ฝากอะไรถึงตัวแทนหน่อยละกันผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเรานี่คือสุดยอดจริงๆนะเนี่ยอ่ะเชิญครับที่กำลังจะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ครับยาสีฟัน BOOM ยังไงผมฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าใช้ดีจริงๆครับอันนี้ผมลองใช้เองแล้วก่อนที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้ฝากไว้ด้วยครับขอให้ทุกคนขายดิบขายดีแล้วกันและสำหรับคนที่สนใจก็คือคุณกำลังสนใจในสิ่งที่ถูกต้องและอยู่ในเทรนด์อยู่แล้วนะครับฝากไว้ด้วยขอให้ทุกคนขายดีแล้วกันนะครับเราสองคนก็วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณคุณกันกันตถาวรมากนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับเหมือนผมเคยเจอคุณที่ไหนมาครับ
ยาสีฟัน BOOM ยิ้มกันอย่างมั่นใจ